สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็จะเป็น แนวทางเลขตัวเดียวนะครับเนาะ วิ่งบนตัวเดียว นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่กำลังรอที่เพิ่นขอไว้นะครับเนาะตั้งแต่ หลายมือแล้วนะครับเนาะ ผมก็ได้ พยายามหาสูตรวิ่งตัวเดียวบนมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเนาะที่เพิ่นขอไว้แต่ว่า ก็เพิ่งจะมีเวลาว่างหานะครับเนาะ หลังจากที่ลงสูตรปักหลักสิบและหลักหน่วยบนให้ครบ จำนวนแล้วนะครับเนาะทั้งหลักสิบหลักหน่วย เหลือแต่ เลขเด่นที่ยังบ่ได้ลง ได้ครบนะครับเนาะเดี๋ยวก็มีหลายสูตร เอฟ ซี ก็ค่อยติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นสูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมาเบิ่งวิธีคำนวณเนาะครับเนาะ สำหรับวิธีคำนวณก็บ่มีสลับซับซ้อนมากมายนะครับเนาะสำหรับสูตรพ่อน้อยนี่ก็ แค่ นำเลขตัวเดียว นี่ครับ ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งแล้วก็มาบวกหนึ่งคงที่เท่านั้นเองนะครับเนาะ ไม่เยอะตำแหน่ง สำหรับสูตรนี้ก็เดินมาแล้วหกงวด นะครับเนาะหกงวดนะครับหกงวด งวดที่เจ็ดจะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะอันนี้ไม่รู้ไม่ทราบเนาะ อ่าบัดเฮาก็สิมาเบิ่ง อ่าวิธีคำนวณสำหรับ สูตรนี้ อ่าบนมาหนึ่งตัวนะครับเนาะ ให้ เอฟ ซี ได้ นำไปพิจารณาเบิ่งว่าความน่าจะเป็นนะครับเนาะ อันนี้พ่อน้อยก็ เพิ่งจะคิดสูตรนี้ขึ้นมาเป็นงวดแรกนะครับเนาะ เป็นงวดแรกที่จะนำลงช่อง ทาง สูตรนี้ ก็เดินมาแล้ว หกงวดอ่า เอาที่มาลุ้นกันต่อว่า สูตรที่เดินบ่นะครับเนาะหรือว่าสิถือใจ เอฟ ซี บ่ อันนี้ เอฟ ซี ก็ ค่อยติดตามนะครับเนาะบัดนี้เฮาก็สิมาเริ่ม งวดแรกเลยที่สูตรนี้เริ่มเดินเนาะเนาะเริ่มเดิน ก็มีหลุดบ้างหนึ่งงวดในเอ่อ เดินหกงวด เนาะครับเนาะ อ่ารวมๆหกงวดหลุดหนึ่งงวดเนาะครับนี่หลุดก็คือหลุดงวดนี้นะครับเนาะอ่าหลังจากนั้นก็เดินต่ออีกสามงวดนะครับเนาะ งวดแรก แล้วก็นำเลขแปดนี่ครับเลขแปดของอ่าเลขหมุน ครั้งที่หนึ่งนะครับเนาะนี่ครับเลขแปด หนึ่งคงมาบวกหนึ่งคงที่นะครับ แปดบวกหนึ่งก็เท่ากับเก้านะครับ ก็จะเป็นเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ งวดต่อมา สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกห้าเก้าสี่นะครับ ก็เข้าไปทางหลักสิบบนนะครับ เข้าไปทางหลักสิบบนอ่า ขอทาสีไปพร้อมกันเลยนะครับเนาะ ทาสีไปพร้อมกันเลยกับ เลขเด่นแล้วก็ ที่เข้าบนพร้อมกันเลยสองสีเพื่อ แยกส่วน นะครับเนาะ แยกให้หูว่าทางนี้เป็นทางเลขที่ออกทางนี้คือทางเลขเด่นนะครับเนาะ งวดต่อมา ตำแหน่งนี่ผมก็ได้เขียนไว้ทุกงวดทุกงวดแล้วนะครับเนาะ สองบวกหนึ่งนะครับหลักร้อยของเลขหมุนครั้งที่หนึ่งงวดต่อมาคือเลขสองครับ สองมาบวกหนึ่งก็จะเท่ากับสามก็จะได้สามนะครับได้เลขสามก็เข้าไปในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ เข้าไปในตำแหน่งหลักหน่วยบน เป็นงวดที่สองนะครับเนาะ เป็นงวดที่สอง ที่ค่อยลุ้นไปนำกันนะครับเนาะว่างวดนี้ สูตรสีเดินบ่นะครับเนาะ งวด ต่อมานะครับงวดต่อมา สามบวกหนึ่งครับหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งงวดต่อมาคือเลขสามนะครับ เอฟ ที กับไปย้อนเบื้องใดนะครับเนาะ สามบวกหนึ่งก็จะเท่ากับสี่ วันนี้ได้เลขสี่ อ่าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดต่อมาออกสามสามสอง แต้มเดียวนะครับเนาะนี่อ่า แต้มเดียวครับ สูตรของเราได้เลขสี่แต่ว่าอ่าเลขมีเลขสามกับเลขสองแต้มเดียวครับ หลุดแต้มเดียว งวดต่อมา อ่าหลักร้อยรางวัลอ่าหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสองนะครับเนาะครับ ก็จะเป็นเลขสอง สองบวกหนึ่งก็เท่ากับสามก็จะได้สามนะครับก็จะได้สาม งวดต่อมา สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกไปที่เจ็ดศูนย์สามนะครับออกไปที่เจ็ดศูนย์สามก็เข้าไปในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ เข้าไปในตำแหน่งหลักหน่วยของ หลังจากที่หลุดมาในงวดที่สามนะครับงวดที่สี่ก็เดินต่อนะครับ ก็จะเป็นเลขสามครับ งวดต่อมา งวดต่อมา หลักร้อยเลขหมุน ครั้งที่หนึ่งก็คือเลขห้านะครับคือเลขห้า ก็จะได้ ห้าบวกหนึ่งก็จะเป็นเลขหกนะครับนี่ครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกก็จะได้หก งวดต่อมา สามตัวท้าย รางวัลที่หนึ่งออกไปที่ หกหกเก้านะครับออกไปที่หกหกเก้า เข้าไปในตำแหน่งหลักสิบบนนะครับเข้าไปในตำแหน่งหลักสิบบน เป็นงวดที่ งวดที่ห้าแต่ว่าหลุดไปหนึ่งงวด ครับ คาดว่า งวดนี้ เอฟ ซี น่าอาจจะถูกใจ สำหรับสูตรวิ่งตัวเดียวสูตรนี้นะครับอาจจะถูกใจอยู่ อาจจะตรงใจบางคน บางคนก็อาจจะไม่ตรงนะครับเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวแต่ เอฟ ซี นำไปพิจารณา ด้วยตนเองนะครับเนาะเพราะว่าสูตรก็มีเขามีหลุดนะครับเนาะ อันที่เห็นอดีตก็เขามาแต่ว่าอนาคตบ่รู้นะครับเนาะ งวดต่อมาครับบัดนี้ งวดต่อมา งวดต่อมา อ่าหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งก็คือ เลขเก้านะครับเนาะก็คือเลขเก้า เก้าบวกหนึ่ง ก็จะเท่ากับสิบก็จะได้ศูนย์นะครับเนาะได้ศูนย์นะครับ งวดต่อมางวดล่าสุด อ่า งวดล่าสุดที่ออกไปเพิ่งออกไปนะครับเนาะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกไปที่ หนึ่งศูนย์หกนะครับเนาะหนึ่งศูนย์หก เข้าไปในตำแหน่งหลักสิบ บนนะครับเข้าไปในตำแหน่งหลักสิบบนก็คือเลขศูนย์นะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้อ่ายังยังบ่เดินเข้าไปหลักร้อยนะครับเนาะยังเดินในสิบหน่วย อ่ายังเดินในสิบหน่วยอยู่นะครับเนาะ ก็คือ เลขศูนย์ คืองวดล่าสุด ที่ออกไปนะครับเนาะ บัดนี้เฮาสิมาเบิ่ง งวด งวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับเนาะว่า อ่าจะได้ตัวใดนะครับเนาะเลขวิ่งตัวเดียวบน เอฟ ซี กำลังรอลุ้นนะครับเนาะ บัดนี้ก็ที่ เปิดตัว วิ่งตัวเดียวนะครับเนาะสำหรับงวดที่จะลงช่องเป็นงวดแรกนะครับเนาะว่าจะผ่านหรือไม่จะเดินต่อหรือไม่จะถูกใจ เอฟ ซี หรือไม่ อ่ามาดูกันเลยครับ นี่ครับ สำหรับ งวด ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็จะได้ เลขหนึ่ง ตัวเดียวนะครับเนาะเพราะว่าตำแหน่ง ที่นำ มาคำนวณมาบวกก็คือเลขศูนย์นะครับ ก็จะได้เลขคงที่ตัวเดียวนะครับก็คือเลขหนึ่งประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ ศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่ง นะครับ วันนี้ได้เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ ชื่นชอบในสูตรแบบนี้ก็นำไปพิจารณาเบิ่งว่าความน่าจะเป็นนะครับเนาะพ่อน้อยก็บ่สามารถการันตีได้ว่า จะเดินต่อหรือไม่หรือจะไม่เดิน หรือจะเดิน บ่รู้บ่ทราบนะครับเนาะมันเป็นแค่ การคำนวณย้อนหลังตามสถิตินะครับเนาะที่ ออกมาแล้ว อดีต เข้าเดินดีทุกงวดแต่อนาคตไม่รู้นะครับเนาะ รู้พร้อมกันหลังเลขออกนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแค่แนวทาง เอฟ ซี ได้รับชมอีกทางหนึ่ง นะครับเนาะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเนาะ ผู้ใดชอบกระจัดผู้ใดขัดกระพานนะครับเนาะ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น บ่สามารถการันตีได้ว่างวดต่อมา จะเดินหรือไม่เดินนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ ใส่วิจารณญาณก่อนนำไปใส่นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ เอฟ ซี หรือหาสูตรดีๆมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมอีก ต่อไปนะครับเนาะ สำหรับ คลิปต่อไปนั้นที่เป็น แนวทางแบบใดกับ เอฟ ซี คอยติดตามชมไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ